สวัสดีครับ ฟุตบอลสามช่าวันนี้จะพาทุกท่านมาย้อนชมเส้นทางการค้าแข่งของหนึ่งในสุดยอดปราการหลังเลือดกระทิงดุ SegioRamos สนับสนุนโดย Line at Ruby แปดแปด แอดเลย SegioRamos เกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก ที่เมืองเซบียา ประเทศสเปน ชีวิตในวัยเด็กของรามอสเต็มไปด้วยความโลดโผนโจนทะยาน เขาชื่นชอบในการเป็นมาทาดอร์และชอบต่อสู้กับวัวกระทิง แต่ด้วยกีฬาชนิดนี้เต็มไปด้วยความอันตราย จึงทำให้เขาเลือกที่จะหันมาเล่นฟุตบอลกับทีมท้องถิ่นอย่างคามาส เอฟ ซี ตอนอายุ สิบสี่ ปี ตามคำแนะนำของพี่ชาย ด้วยความที่มีใจเป็นนักสู้ทำให้เขามีมาดของความเป็นผู้นำมาตั้งแต่เด็ก รามอสโดดเด่นมากกว่าเพื่อนรุ่นเดียวกัน จนทำให้ฟอร์มไปเข้าตาสโมสรเซบียาทีมดังในศึกลาลิก้าของสเปน ก่อนจะทาบทามกองหลังรายนี้เข้ามาร่วมทีมโดยวัยเพียง สิบสี่ ปี รามอสแจ้งเกิดในตำแหน่งแบ็คขวา เขาเป็นกองหลังที่มีความเร็ว สามารถจัดการกับเกมรับ และเติมเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพ รามอสลงเล่นให้กับทีมชุด บี ของเซบียาในช่วงฤดูกาล สองพันสามถึงสองพันสี่ ก่อนที่ในฤดูกาลถัดมา เขาจะถูกดันขึ้นมาเล่นกับทีมชุดใหญ่ ฤดูกาล สองพันสี่ถึงสองพันห้า เขาก้าวขึ้นมายึดตำแหน่งตัวจริงของเซบียาและลงช่วยทีมไปในฤดูกาลนั้นถึง สามสิบเก้า นัด ทำไปได้ สอง ประตู แม้จะดูไม่มากนัก แต่นั่นก็เพียงพอที่จะทำให้ทีมยักษ์ใหญ่อย่างเรอัลมาดริดทุ่มเงินก้อนโตถึง ยี่สิบเจ็ด ล้านยูโรให้กับเซบียาเพื่อเป็นค่าตัวของกองหลังวัย ยี่สิบ ปี ที่ซานติอาโกเบอร์นาบิว รามอสผันตัวเองจากแบ็คขวามาเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟ เขาพัฒนาฝีเท้าได้อย่างก้าวกระโดด รามอสมีเซนส์บอลที่ดี เขาสกัดได้อย่างเด็ดขาดและหนักหน่วง และอีกหนึ่งจุดเด่นของเขาคือลูกกลางอากาศ เขากลายเป็นแกนหลักของทีมราชันชุดขาว และพาทีมคว้าแชมป์ลาลิก้าได้สองสมัยติดต่อกัน ในฤดูกาล สองพันหกถึงสองพันเจ็ด และ สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด ก่อนที่ในฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ เขาจะถูกมานูเอล เปเยกินี นายใหญ่ของราชันชุดขาว แต่งตั้งให้เขาเป็นกัปตันทีม โดยวัยเพียง ยี่สิบสี่ ปี ไม่เพียงเท่านั้น รามอสยังมีจุดเด่นในการมงพังประตู ทั้งจากลูกเตะมุมและลูกฟรีคิก เขามักจะทำประตูสำคัญสำคัญให้กับทีมได้เสมอ จนได้ชื่อว่าเป็นกองหลังที่ทำประตูได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ของลาลิก้า และเขายังสามารถทำประตูได้ทุกฤดูกาล นับตั้งแต่เขาลงเล่นในลีกสูงสุดอีกด้วย หลายคนอาจจะคิดว่าเวอร์จิล ฟานไดค์คือปราการหลังที่ดีที่สุดในโลก เพราะเขาค่อนข้างสมบูรณ์แบบ แต่สำหรับรามอสแล้ว เพื่อนร่วมอาชีพต่างยกย่องเขาไม่ต่างกับฟานไดค์เลย เขามีความครบเครื่องในเกมรับ มีลูกตุกติก และการเข้าสกัดแบบถึงลูกถึงคน แต่นั่นมันคือสัญลักษณ์ของนักสู้ และมันยังช่วยให้เรอัลมาดริดสร้างประวัติศาสตร์มากมาย ทั้งการเป็นแชมป์ลาลิก้า สี่ สมัย แชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก สี่ สมัย โดยเป็นการคว้าแชมป์ติดต่อกันถึง สาม สมัยอีกด้วย นอกจากนี้ยังพาทีมคว้าแชมป์โคปาเดเลมาครองได้อีกสองสมัย แชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพสามสมัย และแชมป์ฟีฟ่าคัพเวิลด์คัพอีกสี่สมัย ลงรับใช้เรอัลมาดริดมาแล้วกว่า สิบสี่ ฤดูกาล ลงสนามไปกว่า ห้าร้อยห้าสิบ นัด ทำไปได้มากถึง เจ็ดสิบสอง ประตู และยังได้รับการยืนยันว่าเขาคือกองหลังสุดโหดที่สุดในลีกของสเปน ด้วยการโดนใบแดงไปถึง สิบเก้า ใบ ขณะที่ในทีมชาติสเปน รามอสลงรับใช้ทีมกระทิงดุมาตั้งแต่ชุดเยาวชน เขาประสบความสำเร็จมากมาย ทั้งการเป็นแชมป์ฟุตบอลโลกรุ่นอายุไม่เกิน สิบเก้า ปี ก่อนจะก้าวขึ้นมาติดทีมชาติชุดใหญ่ในปี สองพันห้า พาทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้สองสมัย ในปี สองพันแปด และปี สองพันสิบสอง และพาทีมคว้าแชมป์โลกได้หนึ่งสมัย ในศึกฟุตบอลโลกปี สองพันสิบ ที่แอฟริกาใต้ ลงรับใช้ทีมชาติมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบหก นัด ทำไปได้ สิบหก ประตู แม้ภายนอกเขาจะเป็นคนก้าวแกร่งดุดัน พร้อมกับรอยสักที่เป็นเอกลักษณ์แบบเต็มตัว แต่สิ่งที่เขาแสดงให้เห็นมาตลอด สิบหก ปี ที่ใส่ชุดสีขาว มันทำให้ทุกคนยอมรับในตัวเขา และโดยสถิติที่สุดยอด ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเขาคือตำนาน และกองหลังระดับโลกอย่างไม่ต้องสงสัย
Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's vacant now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low, about to blow back up.